หลายฝ่ายเริ่มที่จะตระหนักแล้วก็กังวลแล้วนะคะว่าปัญหาภัยแล้งรวมถึงการขาดแคลนน้ำในปีนี้อาจจะลุกลามไปจนถึงปีหน้าก็เป็นไปได้ วันนี้เราจะพาไปดูชุมชนต้นแบบค่ะ ที่เขามีการดูแลบริหารจัดการกักเก็บน้ำเอาไว้ภายใต้อาคารบ้านเรือน เพื่อที่จะสำรองน้ำเอาไว้ใช้ตลอดทั้งปี ชุมชนที่ว่านี้คือชุมชนเกาะล้านพัทยา เขามีกระบวนการในการจัดการเรื่องนี้อย่างไร เราจะไปติดตามกันค่ะ
วิกฤตภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะได้สร้างผลกระทบต่อประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตรหรือแม้แต่ประชาชนที่ขาดแคลนน้ำดิบเพื่อผลิตน้ำประปาใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะทำให้หลายคนเริ่มที่จะตั้งคำถามว่าจะทำอย่างไรหากในวันข้างหน้าเราไม่มีน้ำประปาเหลือใช้แต่ว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้ยังมีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งที่เขาต้องบริหารจัดการน้ำโดยที่ไม่เคยพึ่งพาน้ำประปามาก่อนค่ะโดยใช้วิธีการกักเก็บน้ำตามธรรมชาติชุมชนที่ว่านี่ก็คือชุมชนเกาะล้านนั่นเองวันนี้นุกจะพาคุณผู้ชมมาดูกันว่าพวกเขาใช้ชีวิตกันยังไงค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับประธานชุมชนเกาะล้านกันก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มาเข้าใจถึงสภาพแล้วก็วิถีชีวิตของชาวชุมชนเกาะล้านอย่างที่เราได้บอกไปค่ะวันนี้พูดคุยกับคุณบุญเชิดบุญยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เราจะรู้จักหรือว่าคนจะเรียกกันติดปากว่านาเบิ้มนาเบิ้มใช่ไหมคะก่อนอื่นต้องถามนาเบิ้มก่อนชุมชนเกาะล้านที่ที่อยู่บนเกาะเนี้ยค่ะมีจำนวนประชากรสักประมาณกี่คนคะ
ครับผมครับ คือจำนวนประชากรตอนนี้ก็ประมาณสามพันคน
สามพันคน
ครับแล้วแฝงก็ประมาณหกพัน
โอ
เขาแฝงอ้ยู่ตอนนี้ว่าครับ
ค่ะ แฝงนี่คือเป็นเอ่อมาค้าขายเป็นแรงงาน
มาค้าขายมาพักอยู่ที่นี่ก็มี
เราทราบกันว่าชุมชนเกาะล้านเป็นชุมชนที่ไม่ได้ไม่มีน้ำประปาเหรอคะ
คือน้ำประปาเนี่ยมันก็มีพวกอีทวอเตอร์นะแต่ไม่ได้ติดทุกหลังไป
ค่ะ อือฮะ
การใช้น้ำประปาหรือน้ำอะไรเนี่ยที่ที่ไม่ค่อยจะเดือดร้อนถามว่าเดือดร้อนไหมมันก็เดือดร้อนเรื่องธุรกิจที่ รีสอร์ทอะไรเนี่ยเขาก็เดือดร้อน
อืม
อันนี้ว่าในชาวบ้านเนี่ยผมก็ต้องบังคับให้ช่วงเนี้ยนะ ก็ถ้าใครสร้างบ้านก็ต้องมีแท้งใต้น้ำคือทำบ่อไว้ที่นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าบ่อ
บ่อ
บ่อเก็บน้ำ
อ่าอ่า
นะ ก็มาหลังนึงถ้าใหญ่หน่อยก็ประมาณร้อยแปดสิบตันก็ใช้ได้ทั้งปีแล้ว
ถ้าซื้อน้ำนะคะเรทในการซื้อน้ำจากเอกชนนี่เขาคิดชาวบ้านเท่าไหร่อะคะ
ก็สมมติว่าซื้อบ้านเอกชนถ้าสมมติว่าชาวบ้านธรรมดาก็ซื้อน้ำก็ คิวน่าตกสองร้อยกว่า
แล้วเรื่องระบบน้ำประปาคะเหมือนกับว่าทางทางพัทยาทางเมืองเองเขาก็จะวางท่อประปามาทางทะเลทางชาวบ้านคิดเห็นยังไงคะกับระบบนี้
คือระบบเนี้ยนะถ้าในในราคาที่เขาตีไว้มันมันก็แพงอ่ะใช่ปะ
เท่าไหร่อะคะนะเบิ้ม็
ก น่าจะอยู่ก็ประมาณแปดสิบอะไรเงี้ยอืม
ต่อหน่วยหมายถึงนะคะ
ต่อหน่วยต่อหน่วย
น้ำประปาแปดสิบบาทต่อหน่วยคือถ้าเกิดวางท่อประปาจากเมืองมาจริงๆ
น้ำประปา ครับ ใช่
โอ้แปดสิบบาทต่อหน่วยแพงไป
มันก็แพงใช่
ตอนตอนนี้โครงการนี้อยู่ในในระยะไหนคะการวางท่อประปามาตอนนี้อยู่ระยะไหนแล้วคะ
คือคือตอนเนี้ยนะน้ำประปาเนี่ยตอนนี้กำลังออกแบบเมื่ออะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจตอนนี้ว่าการจุดตั้งเนี่ยเขาก็เสนอมาหลายจุดนะ
อืม
ตอนนี้พอพอมาแล้วว่าถ้ามดออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะที่เกาะเนี่ยคือเขายังไม่มาดูแลว่าการออกแบบแบบไหนเอาแท้งกักน้ำแบบไหนคือยังยังไม่มาดูแล
อืม
ก็เรื่องมันก็เงียบๆหายไปอยู่
ยังไงเดี๋ยววันนี้จะรบกวนนะเบิ้มว่าให้เราพาไปพาเราไปดูเอ่อวิถีชีวิตชาวบ้านนิดนึงว่าขุดสระเก็บน้ำไว้เป็นยังไงบ้างเขาทำกันยังไงรบกวนนะเบิ้มหน่อยนะคะ
ครับครับครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปครับครับครับ
ค่ะ ค่ะ ชายหาดอืมของ
ใช่เขานักท่องเที่ยว
ของพี่นี่ และนี่ก็คือชุมชนหมู่ที่เจ็ดของเกาะล้านนะคะที่วันนี้นาเบิ้มจะพาเรามาดูวิธีการกักเก็บน้ำแล้วก็การบริหารจัดการน้ำตามธรรมชาติของชาวบ้านของชุมชนเกาะล้าน คือระบบเขายังไงคะนาเบิ้ม
คือระบบเขาเนี่ยนะเขาจะก่อก่อเขาขุดดินออกลงไปประมาณสักเมตรห้าสิบ นะ
ก็คือคือใต้ใต้บ้าน
ใต้ใต้ใต้บ้านคือทำเสร็จแล้วอะไรเนี่ยนะเขาก็บ่อเนี่ยเขาจะทำเป็นพื้นบ้านไปเลย
อ๋อ ค่ะ
นะแล้วก็พอเสร็จอะไรเสร็จทำหลังคาเสร็จเขาเขาจะมีรางรางไว้
อย่างที่เราเห็นอยู่นี้ใช่ไหมคะ
ที่เห็นเราเห็นเนี่ยรางก็ต่อท่อลงมา
อ๋อ
ก็ถ้าเป็นหน้าฝนปุ๊บมันก็
อ๋อ
เข้าในบ่อเลย ก่อนฝนจะตกธรรมดาแล้วเขาจะถอดอันนี้ออกหมดให้ฝุ่นพวกอะไรออกให้หมดก่อน
อ๋อ
นะนะถ้าฝนมากๆแล้วเขาก็เอาน้ำใส่
ค่ะค่ะนาเบิ้มค่ะแล้วการที่แบบมีน้ำอยู่ใต้ถุนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อไม่มีครับอันนี้เขาทำแน่นหนา
ค่ะนี่คือเราก็รอคือฝนตกตามธรรมชาติฤดูฝนเท่านั้นเอง
ครับผมครับ
อ๋อ
ธรรมชาติก็ตกมาทีก็โอเคสักสองชั่วโมงนี่ก็ น่าจะอยู่ได้เป็นหลายหลายเดือนแล้ว
อ๋อสองชั่วโมงนี้ก็
อืม สองชั่วโมงเพราะหลังคาเขารอน้ำรับน้ำตลอดมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะแล้วฝนน้ำฝนเนี่ยพอพอเรารองปุ๊บแล้วเราต้องมาผ่านกรรมวิธีอะไรอีกไหมคะพอเอามาใช้
แต่สมมุตินะนะตอนนี้นะก็น่าจะเป็นจะมีกองแล้วล่ะเพราะถ้าถ้าเป็นสมัยนั้นเขาไม่ต้องใช้กองเพราะเดี๋ยวนี้สิ่งแวดล้อมอะไรอะไรมันขึ้นบนอากาศเยอะมันก็
อืม
น่าจะใช้กองกันหมด
ค่ะ มลภาวะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอืม
ค่ะเดี๋ยวจะมีอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้อย่างที่บอกนี่คือตัวอย่างของของเอ่อบ้านเรือนปกตินะคะเดี๋ยวจะมีจุดที่เขาเป็นผู้ประกอบการทำเป็นรีสอร์ทแล้วเขาจะมีการจัดเก็บจัดการน้ำอย่างไรนะคะเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะ เพราะเมื่อก่อนว่าเดือนหกนะเดือนหกฝนตกตอนนี้เดือนเข้าเดือนแปดฝนยังไม่ตก
อืม
ปีนี้น้อย
ใช่ปีนี้ฝนน้อย ตอนนี้เราจะมาคุยกับอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่คำรณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คำรณคะ
ครับสวัสดีครับ
พี่คำรณก็คือประกอบกิจการที่นี่เป็นเป็นรีสอร์ทนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วการจัดเก็บบริหารจัดการน้ำทำยังไงคะ
อ๋อก็คือน้ำธรรมชาติด้วยแต่ว่าถ้าเกิดน้ำมันไม่พอผมก็ต้องสั่งน้ำแบบเนี้ยเนี่ยมารถวิ่งผ่านไปแล้วนั่นแหละหนึ่งพันหกร้อยบาทเนี่ยถ้าแทงแทงเมื่อกี้เนี่ยหกร้อยบาทพันลิตรเนี่ย
อ๋อ ฮะเท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันลิตรหกร้อยบาทมีความต้องการใช้น้ำประมาณเท่าไหร่ที่เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นรีสอร์ทแบบนี้
ใช่ ใช่ มันมันมันแน่นอนไม่ได้เพราะแขกมันไม่ได้เต็มตลอด
ค่ะ
ใช่มันจะมีส่วนมากวันหยุด ถ้าแขกเยอะมันก็กังวลอยู่ดีอะครับกังวลอยู่ดีเพราะไม่พอต้องสั่งเขาถ้าแขกเยอะถ้าถ้าแขกน้อยพอ
อื ม ค่ะ
ถ้าแขกน้อยพอ
อย่างนี้พี่ต้องขอความร่วมมือกับทางเอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าไหมคะที่เดินทางเข้ามาพักว่าเอ้ยเราต้องประหยัดน้ำอะไรไหม
มัน ว่าเขาไม่ได้เพราะเขาเต็มที่เขามาครับว่าเขาไม่ได้แต่ถ้าบางคนเขาดีเขาก็โอเคบางคนไม่ดีเขาก็เปิดใช้แหลกเลย
อ่า เออ
แล้วเราก็ห้ามเขาไม่ได้เพราะเขาใช้สิทธิ์ของเขาตรงนั้นแล้ว
ค่ะ พี่พาเขาไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ จะดูบ้านพอไหลลงมาเดี๋ยวผมพาไปดูเทได้
ค่ะได้
ครับ มา
คืนนี้พี่คำรณเขาอนุญาตให้เรามาดูเส้นทางน้ำของเขาถึงในห้องเลยนะคะขออนุญาตนะคะพี่
ครับนี่เวลาเราจะเปิดเช็คดูน้ำอะไรมันเราต้องมาเปิดดูที่บ่อนี้
อ๋อนี่คือใต้อยู่ใต้ถุนบ้านของเราเลย
ใช่อยู่ใต้ถุนอยู่ใต้ถุนบ้านน่ะ
อ๋อทีนี้เวลาตอนก่อสร้างอพาร์ตเมนต์อันนี้ทำไงคะ
เนี่ย เราต้องทำบ่อก่อน เราวางแผนให้ดีเลยว่าเราจะทำบ่อไว้ตรงไหนแล้วก็เอาบ้าน
ค่ะ
สร้างบ้านค่อมไว้อีกทีก็เป็นจะเป็นพื้นบ้านบ่อของผมก็ประมาณเดี๋ยวก่อนใหญ่เก้าเมตร
คอม
กว้างเก้าเมตรยาวสิบแปดเมตรลึกสามเมตรถ้าเต็มนี่ก็โอ้โหก็ใช้ยาวว่ามันจะท่อมันจะลงมาปุ๊บเข้าไปอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วเราดูน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปฉาย
ค่ะ แล้วเรา
แป๊บนึง
เรา เออแต่เรายังก็พอเห็นน้ำนะคะพี่ นี่แหละค่ะ
ว้าย
เป็นวิธีโดยธรรมชาติเลยนะคะที่เอ่อบริหารจัดการน้ำจากธรรมชาติจริงๆรอหน้าฝนก็ฝนก็ลงมาตรงนี้คือถ้าเป็นฤดูกาลปกตินี่น้ำนี่จะเต็มเลยปะคะ
ไม่เต็มครับฝนน้อยฝนน้อยมากครับปีนี้
น้อย อาจอาจอาจมีสิทธิ์ว่าจะต้องซื้อ
ใช่ครับมีแน่มีแน่ถ้ามีทางเข้าทางนี้ทางเดียวอีกทางหนึ่งแล้วก็นอกนั้นจากตรงท่ออย่างเดียว
อ
ท่อผมก็จะมีวาล์วปิดเปิดอยู่
ืม อืม
พอเราเลิกเราเราไม่ใช้ปุ๊บเราก็ไปปิดวาล์วเราต้องเราเราเราต้องปิดไว้พอฝนทิ้งช่วงปุ๊บเราจะปิดวาล์วไว้ก่อนเลย แล้วเพราะเพื่อล้างหลังคาให้สะอาดก่อนแล้วเราพอเรารู้ว่าเราคำนวณว่าหลังคาเราสะอาดแน่เราถึงก็เปิดวาล์วใส่บ่อถึงมีประปาก็จริงแต่ใครสร้างบ้านต้องคำนึงถึงบ่อไงก็ต้องทำบ่อไว้
อืม
บ่อนึงก็ตกแล้วถ้าเกิดทำจริงประมาณตอนนี้ก็งบประมาณก็มีสิทธิ์ถึงสามหลักสามแสนปลูกบ้านก็ต้องคำนวณถึงบ่อไว้ก่อน
น้ำมีค่าจริง
ใช่มีค่ามากครับโอ้โหไงก็ต้องลงทุนไงอย่างน้อยบางบ้านบางทีเขาจะทำบ่อทิ้งไว้ก่อนหลายปีเลย
ๆอืม
แล้วพอมีเงินปุ๊บก็มาถึงจะมาสร้างบ้านทำบ่อทิ้งไว้ก่อน
พี่นี่ ค่ะคิดค่าใช้จ่ายยังไงคะน้ำ
ครับ อันนี้เที่ยวละสี่ร้อยครับ
เที่ยวหมายถึงว่า
อันนี้ผมรับจ้างเขาผมเป็นคนขับเขาให้เที่ยวให้เป็นเที่ยวหรือให้เป็นเดือนผมก็ไม่รู้
อ๋อ แต่ว่าในในค่าน้ำอะคะ
ในเนี่ย ค่าน้ำเนี่ยคือว่าผมขายเที่ยวละสี่ร้อย
อย่างนี้เราจุได้สักประมาณเท่าไหร่คะคันหนึ่ง
อันนี้สองพันสองครับ
สองพัน
เต็มคันรถครับสองพันสอง
เต็มคันรถสองพันสองแล้วเราเอามาปล่อยตรง
ครับ มาปล่อยปล่อยลงนี่แหละครับ
ตรงนี้ท่อนี้คือลงไปที่
ครับ อยู่ร้านสาลี่ข้างล่างนู้นครับหน้าหาดเลยครับ
อ๋ออันนี้คือจุดเฉพาะเฉพาะว่าอ่ะร้านสาลี่สั่ง
ครับ ครับ
เราก็จะรู้ว่าเราต้องมาปล่อยตรงนี้
ครับผมฝนฟ้ามันไม่มาตามฤดูกาลนะครับที่ว่า เขาตกที่ฝั่งแต่ที่เกาะนี้ไม่ตก
อืม
น้ำมันจะไม่มีใช้กันเขาก็ต้องเอาน้ำเรานะครับเพราะว่าน้ำ น้ำประปามันไม่ไหลอย่างเงี้ยเขาต้องมาซื้อเราอะครับต้องประหยัดกันหน่อยไม่ใช่ว่าใช้ชุรุ่ยชุร่ายล้างถ้วยล้างจานแบบที่ว่าอะไรต้องประหยัดซักผ้าซักผ้าอะไรเนี่ยผมบอกให้ประหยัดครับ
อืม ค่ะ แล้วตัวตัวพี่เตี้ยเองประหยัดน้ำยังไงบ้าง
ไอ้ผมเนี่ยโอ้ยไม่ได้ซักเลยผ้าเสื้อผ้าผมจ้างเขาซักอยู่กับสองคนพ่อลูก เช้านี่บอกตรงล้างหน้าล้างตาแปรงฟันน่ะบางวันอาบมั่งไม่อาบมั่งกลางวันน่ะ
อ่าฮะ
กลางวันนี้ไม่อาบอาบเช้า
ค่ะ
เช้าจะมาทำงานนี่อาบแล้ววันนี้อาบ
อ่า
วันนี้อาบแล้วแต่ไม่ถูสบู่อาบให้แบบแบบตัวเราเย็นน่ะ
อ่าต้องประหยัดอะเนาะ
ครับประหยัด
ค่ะ
ไม่ประหยัดไม่ได้ครับ
โอเค
ครับ
คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ด้านหลังนุกนี้นะคะก็คือแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการอีกหนึ่งแนวทางที่ชาวบ้านชุมชนบนเกาะล้านเขาจะใช้วิธีการสูบน้ำจากแหล่งธรรมชาตินี่แหละค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับอีกท่านหนึ่งนะคะพี่นิดค่ะสวัสดีค่ะพี่นิดสวัสดีค่ะพี่นิดเป็นผู้ประกอบการบนหาดนวลซึ่งก็เหมือนกับหาดอื่นๆแล้วก็พื้นที่อื่นๆบนเกาะล้านก็คือว่าเราไม่ได้มีน้ำประปาใช่ไหมคะอย่างอย่างร้านอาหารบนหาดนวลที่พี่นิดประกอบกิจการอยู่เนี่ยค่ะเราใช้น้ำจากไหนคะพี่
สวัสดีค่ะ ค่ะก็น้ำนี่ ที่ใช้ในการอาบในการซักล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมาจากที่บ่อเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูดขึ้นไปพักไว้ที่ ที่ถังเก็บน้ำของเรานะคะก็
อ๋อ
เป็นหมื่นหมื่นลิตรขึ้นไปอะค่ะก็ต้องพักไว้แบบใช้พลังงานแสงใช้แสงแสงอาทิตย์อะค่ะใช่ค่ะก็วิธีธรรมชาติ
แสงอาทิตย์ เอ่อร้านอาหารเนี่ยวันหนึ่งเราใช้น้ำประมาณแค่ไหนคะ
ถ้าเป็นน้ำในการใช้ในการในห้องห้องน้ำห้องส้วมนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็น หน้าไฮก็ วันหนึ่งก็น่าจะเป็นหมื่นลิตรขึ้นไป
โอ
ในชักโค้รกนี่เปลืองมาก
อ่าฮะ
แล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาอาบน้ำ ขอฝากไว้ด้วย
<laughs>
ใช้อาบน้ำแล้วไม่ปิด
อ๋อเหรอ
ไม่ปิดก๊อก
เออเออ
นะคะเราไม่ต้องบอกว่าเป็นคนไทยต่างชาติแต่ว่าส่วนมากจะไม่ปิดก๊อกล้างมือก็ไม่ปิดก๊อกเท่าที่นิดอยู่มาสี่ปีนี้ยังไม่ยังไม่เห็นแห้งแต่ปีนี้เยอะลงไปเยอะสุดแล้วค่ะเพราะว่าปีนี้แล้ง
ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไม่หมดเลยที่เรายืนอยู่อ๋อนี่นี่คือแบบนี่คือหน้าแล้งสุดๆแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นน้ำหมดเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้งที่สุดแล้วค่ะก็อยากฝากท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะที่มาเที่ยวบนเกาะล้านไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือว่าน้ำใช้น้ำดื่มนี่ก็ไม่ค่อยดื่มกันหมดขวดก็ทิ้งซื้อใหม่ เรือก็ต้องขนมา
อืม
ก็เปลืองน้ำมันอีก มันต้องช่วยกันประหยัด
ค่ะ
เพราะถ้ามันหักหมดขึ้นมาเงี้ยขนมาจากฝั่งก็จะแพง แล้วแพงชาร์จใครคะชาร์จนักท่องเที่ยว
อือฮะ
เพราะว่าผู้ประกอบการก็ต้องก็ต้องมีกำไรก็ต้องมีกำไรอยู่ให้ได้
อือฮะ ค่ะ
ถ้าอยากเที่ยว ถูกอยู่ประหยัดแล้วมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ช่วยกันประหยัดน้ำอะค่ะ ตามวิธีสามัญที่เราเรียนมันกันมาเลยตั้งแต่เด็ก
อ่าฮะ
สี่สามสอง
ความเป็นอยู่ของคนแต่ละชุมชนอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น คนในชุมชนเมือง คนในชุมชนชนบท เราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะเห็นภาพของคนเมืองขุดสระน้ำเอาไว้ใช้ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้จากชุมชนเกาะล้านที่นี่ก็คือ แนวคิดในการประหยัดน้ำค่ะ การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นจุดร่วมกันของทุกชุมชน หรือว่าของมวลมนุษย์เลยก็ว่าได้นะคะ เริ่มกันซะตั้งแต่วันนี้เพื่อที่เราแล้วก็ลูกหลานของเราจะได้มีน้ำเอาไว้กินไว้ใช้ตลอดไปค่ะ วิเชียรหลงระเริงถ่ายภาพ กรองทองเศรษฐสุดและทีมข่าว News One รายงานค่ะ
ในยุคสมัยที่ร้านสะดวกซื้อนั้นผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด ร้านโชห่วยดั้งเดิมแบบบ้านเราหลายร้านดูท่าจะไปไม่รอดนะคะ แต่ก็มีบางรายค่ะที่รู้เท่าทันและสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ สามารถปรับให้มีลุคใหม่แบบดูดีและมีสไตล์เพื่อดึงดูดใจลูกค้าได้ด้วยค่ะ
โชห่วยคืออะไรล่ะคะ
ส่วนมากเข้าเซเว่นครับสะดวกซื้อ
คือเซเว่นจะไม่มี ไม่มีขนมห้าบาท และสามล้อแท็กซี่เนี่ยมาเนี่ยสามารถตะโกนเรียกให้เราหยิบให้เราไปส่งให้เขาที่รถ
มีแทบทุกอย่างอ่ะ คล้ายๆเราสักกระเบือยันเรือรบอ่ะ
ลูกค้าไม่ชอบแบบว่าติดแอร์หรือ แบบว่าทำให้ดีๆเขาไม่ชอบเขาชอบแบบเนี้ย
เดี๋ยวนี้เหรอคะ แปดร้อยเจ็ดร้อยที่ตั้งแต่เช้าถึงป่านนี้ได้สามได้สามได้สามร้อย
ลูกๆเขาไม่เอาหรอก
ก็คงต้องปิดไปโดยปริยาย และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ถนนเยาวราชนะคะหน้าร้านหล่อเยาวราชค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าร้านโชห่วยในบรรยากาศที่แตกต่างไปจากร้านก่อนหน้านี้ สามถึงสี่ ร้านเป็นอย่างไรโดยเฉพาะจุดยืนแล้วก็จุดขายของเขาก็คือเป็นร้านโชห่วยที่ขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งนะคะตามดิฉันไปพูดคุยกับเจ้าของร้านเลยค่ะ ทำไมถึงเราคิดว่าเออเราต้องเปลี่ยนแปลงร้านนะคะ
คือพอเรารู้ว่าเราจะต้องมาเป็นทายาทสืบต่อสืบทอดธุรกิจที่นี่ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราอ่ะการที่เรามาขายสินค้าอะไรที่เป็นลักษณะ ตั้งแต่โบราณแต่ว่ามันไม่มีสไตล์เลย วางขายของแบบเละเกะขะ แล้วก็เราก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือ ลูกค้ารุ่นเราเขาไม่เข้าเลย ครับผมเขาก็ตอนนี้ก็ไป modern trade กันหมดอะไรเงี้ยตรงนี้เราจะทำยังไงในการที่เราจะประคองธุรกิจของครอบครัวตรงเนี้ยให้มันสามารถอยู่สืบทอดต่อไปได้
อืม
อันดับแรกเลยเนี่ยร้านเนี่ยมันเป็นร้านแบบดั้งเดิมมา ทีนี้มันก็ต้องใช้ระบบความคิดว่าเอ๊ะสินค้าในร้านเราเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเราก็มาคัดแยกได้ว่ามันมี ห้าพัน กว่ารายการ
อืม
ครับ ห้าพัน กว่าชนิด
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้สินค้า ห้าพัน กว่าชนิดเนี่ยสามารถที่จะ display ได้เต็มร้าน โดยที่ไม่ต้องไปเก็บอยู่ในลัง สามารถมาโชว์ได้หมดเลย อันนี้เป็นโจทย์สำคัญของเรา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้ร้านของเราเนี่ยมันโดดเด่น แล้วก็ยังดูร่วมสมัยอยู่กับถนนเยาวราช ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ แก่นธุรกิจของร้านเราว่า เอ๊ะ เราขายอะไร แล้วสินค้าอะไรคือหลักของเรา อะไรที่เป็นรอง ตรงนี้ครับ ก็เป็นจุดที่สาม สามส่วนเนี่ยที่เรามาประกอบกับความคิดว่าเราจะทำร้านแบบไหน คอนเซ็ปต์ร้านของเราเนี่ย เราต้องการเป็นความแตกต่างแต่ลงตัว คือมีความร่วมสมัยนะครับ คือ ให้คนเดินมาที่ร้านลอเยาวราชเราเนี่ย รู้สึกถึงความเป็นจีน เพราะเราอยู่ในย่านถนนคนจีน ก็เลยดึงโคมจีนเข้ามา
ค่ะ
ทีนี้โคมจีนเนี่ยมันมีอยู่สองสีหลักๆ มันมีสีแดงเลย
อา
หรือไม่ก็เป็นสีเหลือง สีขาว สีเหลืองก็จะใช้ในงานเจ
ค่ะ ค่ะ
สีขาวก็เป็นเจอในงานมงคล งานศพบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง เราก็เอ๊ะ เราเอาสีเขียวเลย เล่นเป็น green concept
ค่ะ
ครับ เพราะว่าเยาวราชเนี่ยขาดสีเขียว
อืม
ครับสีเขียวก็เข้ากับสีทอง สีแดง
อืมกลมกลืนกัน
กลมกลืนกันได้ ครับ ก็เลยเอาสีเขียวเป็น main หลักของร้าน
ค่ะ
แล้วก็สินค้าเนี่ยมันมี packaging หลากหลายมาก ห้าพันกว่ารายการ
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้สินค้าทุกรายการเนี่ยมันโดดเด่นในตัวมันเอง โดยที่ไม่ต้องมานั่งโฆษณาเพิ่มเติม
อืม
ก็เลยโอเค งั้นเราทาสีดำ
อาโอ้โฮโจทย์ยาก
ทำทุกอย่างให้เป็น backdrop
ค่ะ
ครับ ทุกอย่างตอนนั้นเวลาคนเข้ามาร้านก็จะรู้สึกว่าสินค้าทุกตัวมันโดดเด่น ลักษณะการที่ เอ่อ ที่เป็นจุดเด่นของเราเนี่ย ก็ตรงที่ว่าในเรื่องของราคา นะครับ ราคาที่มันมาตรฐานที่เป็นลักษณะที่ว่าซื้อราคา ส่ง เอ่อ ซื้อราคาส่งใน ในการขายปลีก อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นลักษณะนี้ไป
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความคุ้นชิน ความเคยชินที่เขาชอบร้านแบบเนี้ย เขาก็จะเข้าร้านแบบเราตลอด
อืม
ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถต่อรองราคาได้
อืมยังต่อได้อีกเหรอคะ
อ่ะ ตรงนี้เป็นเสน่ห์ของโชห่วยต่อได้ครับ ต่อได้
<chuckles>
ต่อได้ ห้าบาท สิบบาท ก็ว่ากันมา
สิ่งที่เกิดขึ้นในย้อนกลับไปเจ็ดสิบปีกับปัจจุบัน
ครับ
เหมือนหรือต่างกันยังไง
ภาพ ของคนลูกค้ารุ่นเก่า ที่ คุณแม่เขาพาลูกเขามาซื้อ แล้วมีช่วงหนึ่งที่ลูกเขาก็หายไป แต่ตอนนี้ลูกเขาที่เขาโตแล้วเนี่ยพาลูกอีกเจนหนึ่งเนี่ยกลับมาซื้อของในร้านเรา ผมว่ามันเริ่มมีความรู้สึกตรงนี้กลับมา แล้วก็ มีคนให้ความสนับสนุนมากมายที่ว่าเห็นร้านเราแล้วรู้สึกว่าเออ ยินดีที่จะช่วยให้ร้านเรามันต่อได้ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจหลัก อีกส่วนหนึ่งเลยคือรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเยาวราชมากขึ้น รู้สึกว่าเออร้านเรามันโชว์ได้เว้ยมันมันรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งการท่องเที่ยวของเยาวราช ใครไปใครมาก็แบบเออแวะมาร้านเราก่อนถ่ายรูป เออร้านเราแปลกถ่ายรูปเออมาซื้อสินค้าในร้านเราอะไรเงี้ยตรงนี้ก็รู้สึกว่าเรามีความเรามีส่วนร่วมกับชุมชนตรงนี้มากขึ้น
การดำรงอยู่ของร้านโชห่วยในปัจจุบันที่มีการแข่งขันสูงแบบนี้นะคะ เจ้าของกิจการจะต้องมีการปรับตัวเอง และสู้ในแบบของตัวเอง หาจุดแข็งของตัวเองให้เจอ ในขณะเดียวกันคนที่จะตัดสินว่าร้านโชห่วยนั้นจะรอดหรือร่วงก็อยู่ที่ผู้บริโภคค่ะ วิเชียร หลงระเริง อนุสรณ์ปรางทองถ่ายภาพ วสมนช่างปรีชารายงาน
มันเป็นสัจธรรมแห่งความอยู่รอดค่ะ ธุรกิจไหนปรับตัวได้ก็สามารถที่จะอยู่รอดได้ ร้านโชห่วยก็เช่นกัน พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ